ฉลองมารีนได้สอบนะคะ ได้สอบค่ะเฮ้ย มารีนคะ
สอบได้ไหมถามเลยพี่
ได้
ได้สอบใช่ไหมคะ
สอบได้ทุกข้อเลยไหมลูก
ทุกข้อเลย
สบายมาก
ก็เลย
ง่ายหรือยากยาก
ง่ายหรือยาก
ง่าย
เหรอโอ้ยป่านนั่น
ง่าย ง่ายมากเลย
ป่านนั่นขี้โม่
ช่วยด้วยทุกคน
โอ้ไม่ได้โม่นะ
ทำไหมเนี่ย
จริงๆช่วยด้วย
เคเคค่ะ
มาเถอะแม่แม่
ฉลอง
เว้ย
แม่
พ่อ
เว้ย
ปันพี่
จนได้
แม่
ปิดร้านนะคะ ปิดร้านเลี้ยง <laughs> เดี๋ยว ปิดร้าน
เอาออกมา
ไม่มี
เอาไว้กับแม่
ปิดร้านเลย
รอไว้ตรงนี้
โอเคค่ะ thank you กินก่อนนะคะ หิวมากเลย